นี้ค่ะพาคุณผู้ชมมาดูรายละเอียดความฝันของครอบครัวนะคะของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะได้ถูกเติมเต็มนะคะหลังจากที่กระทรวงศึกษาธิการค่ะได้มอบเงินเยียวยาช่วยเหลือนะคะและมอบทุนการศึกษาอย่างต่อเนื่องให้กับทายาทของบุคลากรทางการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมได้จากรายงานค่ะ
สถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมา จนถึงปัจจุบันได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาส และบางอำเภอในพื้นที่จังหวัดสงขลา ซึ่งมีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องเป็นลำดับ ทำให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของเจ้าหน้าที่รัฐ รวมทั้งประชาชนผู้บริสุทธิ์เป็นจำนวนมาก บุคลากรทางการศึกษาคือหนึ่งในเหยื่อของเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และแน่นอนว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบก็คงหนีไม่พ้นครอบครัว และทายาทของบุคลากรที่เสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่ โดยส่วนใหญ่แล้วนั้นเป็นเสาหลัก และเป็นความหวังให้กับครอบครัวอีกด้วย
กระทรวงศึกษาธิการนะคะก็มาในนามของรัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณในการที่จะช่วยเหลือเยียวยาคุณครูที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาความไม่สงบของชายแดนภาคใต้มานะคะซึ่งรัฐบาลก็ให้ความสำคัญแล้วก็ได้จัดงบประมาณมาปีที่แล้วเราก็ได้มีจัดมาให้ส่วนหนึ่งแล้วนะคะปีนี้หลังจาก เป็นต้นไปก็จะมีการจัดตั้งงบประมาณให้ถูกต้องเพื่อที่จะสามารถที่จะดูแล ผู้ได้รับผลกระทบกว่าหนึ่งร้อยหกสิบสองรายขอบคุณนะคะท่านบุคลากรการศึกษาคุณครู ทุกๆคนนะคะผู้บริหารทุกท่านที่ได้ทำงานทุ่มเทเสียสละในการที่เราจะต้องช่วยกันนะคะในการที่จะขับเคลื่อนงานการศึกษาถือว่าเป็นงานใหญ่นะคะเพื่อที่จะทำให้เยาวชนของเราลูกหลานของเราได้มีโอกาสเข้าถึงโอกาสทางการศึกษา
เหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้น ทำให้คุณครูและบุคลากรในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้เสียขวัญและกำลังใจเป็นอย่างมาก แม้ว่าจะพยายามสร้างคุณภาพทางการศึกษาให้เป็นขวัญและกำลังใจให้กับคุณครูมากขนาดไหน แต่เหตุการณ์ร้ายก็ยังคงตราตรึงใจอยู่วันยันค่ำ
วันนี้เป็นวันแห่งประวัติศาสตร์ ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้นำรัฐบาล และก็ท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการท่านตรีนุชเทียนทองเนี่ย แล้วก็ผู้ใหญ่ในกระทรวง ได้มีความเมตตาไม่ทิ้งครูในจังหวัดภาคใต้ ได้อนุมัติงบประมาณช่วยเหลือให้กับกลุ่มทายาท ที่เสียชีวิตไม่เกินสี่ล้านบาทมันเหมือนกับฝันร้ายที่กลายเป็นฝันดี พวกเราไม่เคยคิดว่า ครูอย่างพวกเราจะรับความสนใจจากกระทรวงศึกษาธิการจากรัฐบาลมากมายขนาดนี้ ความสูญเสียมันแลกค่ากับเงินไม่ได้หรอกครับแต่โดยหน้าที่ความเป็นครูเราก็ต้องทำ
กระทรวงศึกษาธิการโดยศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้รับมอบหมายภารกิจในการดำเนินงาน ให้มอบเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบของครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เสียชีวิตอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความไม่สงบ และให้ความช่วยเหลือแก่ทายาทผู้ที่ได้รับผลกระทบ กรณีที่เสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัส โดยให้ความช่วยเหลือด้านทุนการศึกษารายปีต่อเนื่องกับทายาทให้ได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาให้สามารถดำรงตนอยู่ได้ด้วยตนเองในสังคมปัจจุบันและอนาคต
เงินส่วนนี้ที่เราได้รับมา ที่จะทำให้ชีวิตของครอบครัวแต่ละครอบครัวเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น ได้รับเงินส่วนนี้แล้วเราจะเอาไปใช้ให้มันให้คุ้มค่าให้คุ้มค่า แล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็จะพาไปช่วยเหลือสังคม
ก็ขอบคุณรัฐบาลแล้วก็ดีใจอย่างมากที่รัฐบาลมองเห็นถึงความสำคัญของทายาทที่จะต้องได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานต่อไปค่ะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็ตั้งใจที่จะสอบบรรจุเพื่อที่จะนำความรู้ที่ได้มาเนี่ยไปเผยแพร่ให้กับนักเรียนน้องๆ เพื่อที่จะสามารถสร้างประโยชน์ให้แก่ชุมชนแล้วก็สังคมต่อไปค่ะ
เอ็น บี ที South รายงานจากจังหวัดยะลา